ครับวันนี้ผมมาเที่ยวสวนลุงต้อยหรือท่านกำนันจันทร์ศรีนะครับที่อยู่ ในพื้นที่ของ บ้านหนองเมืองแสนตำบล ดอนจานอำเภอ ดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ตำบลนาจำปา
ตำบลนาจำปานะขออภัยด้วยตำบลนาจำปามันนอกเขตใกล้เคียงกันนั่นแหละเนาะ แต่คนกุดคลอง ถ้าถามว่าคนบ้านแถวนี้เขาไม่รู้จักบ้านกุดคลองรู้จักป้อมเลย มะนาวเยอะนะครับมะนาวค่อนข้างที่เยอะมากถ้าท่านผู้ใดที่ต้องการมะนาวนะครับต้องการมะนาวเบอร์โทรที่อยู่ตามเลขที่ด้านล่างนี่แหละเราก็จะส่งให้หรือท่านเดินทางไปเก็บเองนะครับลุงต้อยเนี่ยเขาจะดูแลในพื้นที่มะนาวเกือบ300ต้นนะครับต้นหนึ่งประมาณ300ลูก400ลูก มาเลยนะครับแวะเข้ามาเลยเพื่อที่ได้มะนาวไปขายมะนาวที่เป็นมะนาวอินทรีย์นะครับ ใช้ประโยชน์อย่างมากน้ำดีน้ำเด่น นี่คือมะนาวพันธุ์พิจิตรปลูกในวงบ่อ ซีเมนต์ซึ่งสามารถที่ดูแลพี่น้องประชาชนได้ครับ ขอบคุณคุณลุงมากครับที่มาดูแลวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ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 
แม่หลายต่อเนี่ย หลายต่อบ่
โอ้ย 200กว่า
ต่อต่อ โอ้
หลายครับ
หลายครับเนาะ งามครับเราความเนาะ
ลบครับกว่าปีนี้
ดอกครับเราปีบ่
ลุกทุกปี
ปี โอ้เนาะ บุญ
อันนี้แต่บักเน่าหน่วยใหญ่ๆเน่าพันธุ์ดี ของท่าน
นี่ว่าเลย
มีต้นก็ทั้งเบิด
200กว่าเนี่ย
200กว่าต้นเกือบ300ต้น
เกือบ300
หมากหลายครับ แม่นบ่
โอ้ยหมากหลาย ที่ประวัติมาไป
มันสิกดภาพนิ่งเลยนำอยู่ครับ ยังปิดก็ปิดเหมือนเก่านี่ นี่ต่อเดี๋ยวเขาให้น้ำแบบระบบ
อันนี้มันที่ว่าสิหยอด
ระดับหยด อันนี้บักนาวแซงเดียวนี่มันก็หลายน้องกัน
โอ้ยก็แซง
โอ้หน่วยใหญ่ นี่แสดงว่าแถวนี้เลี้ยงคนในบ้านบาปในเมือง
โอ้ย
ถ้าอยากได้มาเลยเนาะ
อยากได้มาเลยตลอด
ลุงต้อยยินดีต้อนรับนะกดไลค์ให้หน่อยพี่น้องประชาชนยกมือให้เลยนี่มาลุงต้อยเยี่ยมนะครับโอเคขอบคุณครับ
อันน่ะ นี่มาเลยด้วยเนาะเข้าไปเข้าไป
แม่ส้มโบราณเป็นรอยลีเลย